ไพ่ชุดเล็กหรือไพ่ชุดรอง จำนวน 56 ใบ Minor Arcana ในที่นี้จะกล่าวถึงไพ่จำนวน 40 ใบโดยตัดไพ่บุคคลออก โดยแบ่งเป็นไพ่ไม้เท้า หรือไพ่คทาจำนวน 10 ใบ ไพ่เหรียญจำนวน 10 ใบ ไพ่ดาบจำนวน 10 ใบ ไพ่ถ้วยจำนวน 10 ใบ ของชุด Rider Waite Tarot Swords ไพ่ดาบ เปรียบได้กับธาตุลม ได้แก่ราศีเมถุน ตุล กุม เป็นลักษณะของความคิด การต่อสู้อุปสรรค ปัญญา การแก้ไข ความคิดด้านลบ ศัตรู คู่แข่ง การติดต่อสื่อสาร ระบบประสาท รู้สึกผิดชอบชั่วดี Ten of Swords ไพ่10 ดาบ ความหมายทางการศึกษา สอบตก เรียนซ้ำชั้น ย้ายหรือเปลี่ยนสาขาวิชาเรียนใหม่ ย้ายหรือเปลี่ยนคณะ ย้ายหรือเปลี่ยนสถานศึกษา ความหมายทางการงาน โดนไล่ออก ตกงาน ลาออกจากงานเนื่องจากสาเหตุอื่นๆ เช่น มีโรคประจำตัว เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน ป่วยหนัก การศึกษาและอาชีพที่เหมาะสม หาองค์กรหรือหน่วยงานที่มั่นคง เช่น ทำงานราชการ ทำงานรัฐวิสาหกิจ งานด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เช่น แพทย์ พยาบาล หมอ เภสัช หรือสาขาวิชาขาดแคลน ด้านวิทยาศาสตร์ เช่น นักวิทยาศาสตร์ นักสถิติ นักวิเคราะห์ ความหมายทางสุขภาพ ป่วยจากอุบัติเหตุ ผ่าตัด ปวดหลัง กระดูกทับเส้นประสาท